สถานการณ์จนถึงขณะนี้สงครามในอิสราเอล นะครับในฉนวนกาซาอิสราเอลยังคงกวาดล้างกลุ่มฮามาสอย่างต่อเนื่องนะครับยังคงมีคนบาดเจ็บล้มตายเกือบ 20,000 รายเข้าไปแล้ว นะครับการประกาศของ UN ครั้งนี้ก็เป็นมติที่ออกมาอย่างเป็นทางการฮะ มติที่ออกมาเป็นอย่างเป็นทางการรอบนี้มีการรับรอง 153 เสียง ไม่เห็นด้วย 10 เสียง ซึ่งก็เท่ากับเป็นการตบหน้าสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศวันนี้มีประเด็นร้อนๆ ที่เกี่ยวข้องทั้งอิสราเอลและเกี่ยวข้องกับรัสเซีย เริ่มต้นนะฮะก็สหรัฐอเมริกาก็มีเย้ยและมีการกล่าวอ้างว่าทหารของรัสเซียก็ใกล้จะหมดกองทัพได้รับบาดเจ็บและล้มตายกว่า 315,000 รายแล้ว มีทหารรัสเซียราว 315,000 รายเสียชีวิตหรือรับบาดเจ็บ ในยูเครนนับตั้งแต่สงครามเริ่มต้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 หรือเกือบ 90% ของกำลังพลก่อนหน้าเกิดสงครามกล่าวอ้างของแหล่งข่าวในสภาคองเกรสที่มีการบูลลี่ฝ่ายรัสเซีย ในขณะที่รัสเซียก็ชี้สหรัฐอเมริกาทุ่มอีกหมื่นล้านก็ไม่ช่วยให้ ยูเครนชนะสงคราม สหรัฐออกมาเตือนขออภัยฮะรัสเซียออกมาเตือนว่าอเมริกันไม่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ให้ยูเครนกลับมาเป็นฝ่ายชนะ และได้เปรียบในสงครามได้ต่อให้จะทุ่มเงินช่วยเหลืออีกกี่หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็ตามนะฮะนี่เลยสหรัฐอเมริกาและก็ประชาธิปไตยสสนิวยอร์กหาเสียงโกหกไว้เลิศเลอ พอโดนแฉเละไม่ลาออกเพราะ พรรคปกป้องนะครับเกือบปีจึงขับพ้นสภา นักการเมืองระดับชาติถูกจับได้ว่าเอาเงินบริจาคไปช่วยเหลือการรณรงค์หาเสียง ไปโหลดดูหนังโปเรต X นะครับ OnlyFans ไปฉีดโบท็อกปกติแล้วต้อง เมื่อมีเรื่องอื้อฉาวนะฮะหนักมากขนาดนี้ก็ต้องลาออกชนิดที่กระหึ่มด้วยเสียงเรียกร้องโกรธเกรี้ยวให้ขับไล่ผู้นั้น พ้นจากสภาคองเกรสอันทรงเกียรติโดยทันที แต่ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อในสหรัฐอเมริกาซึ่งถือเป็นพ่อทุกสถาบัน สำหรับระบอบประชาธิปไตยตะวันตกกล่าวหาแบบนี้เกิดขึ้น จริงในปี 2023 โดยผู้ร้ายยางอายนายนั้นสามารถลอยนวลและลอยหน้าอยู่ในสภาคองเกรสได้เกือบ1ปีเต็ม นะครับ กล่าวก็คือ 3 มกราคมถึง 1 ธันวาคมปี 2023 เพราะพรรคเอาตัวไว้ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้รีพับลิกันรักษาความได้เปรียบในฐานะ ฝ่ายเสียงข้างมากซึ่งได้เปรียบที่ ครอบครองอยู่นั้นปริ่มน้ำอย่างยิ่งด้วยจำนวนเสียงที่มากกว่าแค่ 9 เสียงรีพับลิกัน 222 เดโมแครต 213 เสียง เนทันยาฮูสะดุ้งเลยทีเดียวฮะ ในขณะที่ โจไบเดนชักทนไม่ไหว กดดันให้เปลี่ยนรัฐบาลเตือนรัฐยิว โดนทั่วโลกเท ฐานถล่มกาซาไม่เลือกนะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาเตือนว่าอิสราเอลกำลังจะสูญเสียแรงสนับสนุนจากทั่วโลก ต่อกรณีทิ้งบอมฉนวนกาซาไม่เลือกหน้า และแนะนำเบนจามินเนทันยาฮู ให้ปรับเปลี่ยนรัฐบาลสายแข็งกร้าวของเขา ความเคลื่อนไหวที่เปิดเผยให้เห็นถึงร่องรอยความร้าวฉานใหม่ ในความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำอเมริกัน กับนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลหลังจากที่อิสราเอลฮะก็เรียกร้องให้สหรัฐอเมริกาหยุดการสนับสนุนอิสราเอลนะฮะเหมือนประจานอเมริกันนะฮะปรากฏว่าสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติมีการยกมือเห็นชอบ มติเรียกร้องหยุดยิงในฉนวนกาซาทันที ที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติลงมติเรียกร้องให้หยุดยิงเพื่อมนุษยธรรมในทันทีในฉนวนกาซาที่เหมือนเป็นการตำหนิสหรัฐซึ่งก่อนหน้านี้ใช้สิทธิวีโต้ขวางซ้ำแล้วซ้ำเล่า ต่อเสียงร้องของ ข้อตกลงหยุดยิงในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ การประชุมนัดพิเศษเริ่มต้นในช่วงบ่ายวันอังคารที่นครนิวยอร์กใช้เวลาหารือเพียงชั่วโมงเศษ ก่อนมีมติส่วนใหญ่2 ใน 3รับรอง โดยมีประเทศสนับสนุน153เสียงไม่เห็นด้วย10เสียงและงดออกเสียง23เสียงที่ให้มีการหยุดยิงซึ่งสหรัฐอเมริกา ใช้สิทธิ์วีโต้แล้วก็ยืนยันสนับสนุนให้โจมตีแล้วก็ขายอาวุธนะครับให้กับทางฝั่งอิสราเอลเนเธอร์แลนด์ก็เตือนภัยก่อการร้ายขั้นร้ายแรง อ้างผลกระทบจากสงครามในกาซา เนเธอร์แลนด์นะครับยกระดับเตือนภัยการก่อการร้ายครั้งแรกตั้งแต่ปี 2019 โดยยอมรับว่าประเทศมีความเสี่ยงในการเผชิญการโจมตีมากขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา สำนักงานฝ่ายความมั่นคงและปราบปรามการก่อการร้ายของเนเธอร์แลนด์นะครับระบุว่าได้ยกระดับการเตือนภัยเข้าสู่ระดับที่ 4 หรือขั้นสูงจากทั้งหมด 5 ระดับ โดยอ้างถึงผลกระทบจากสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสซึ่งก็เป็นเป้าหมายด้วยในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านก็มีการเตือนสหรัฐอเมริกาและอิสราเอล ยังไงก็กำจัดฮามาสไม่มีทางสำเร็จ รัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านระบุว่าสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลไม่มีทาง กำจัดกลุ่มฮามาสให้หมดสิ้นไปได้และขณะเดียวกันที่อิสราเอลจะ สามารถช่วยเหลือตัวประกันในกาซากลับมาคือการเจรจาข้อตกลงทางการเมืองที่ยุติความขัดแย้ง สำหรับการกล่าวสุนทรพจน์ต่อที่ประชุม UN ณ นครเจนีวามีบรรดารัฐมนตรี ชาติตะวันออกกลางอื่นๆเข้าร่วมด้วย นะครับ เขาได้มีการเรียกฮามาสว่าเป็นขบวนการเคลื่อนไหวเพื่อเสรีภาพและเตือนว่าอิสราเอลและสหรัฐไม่มีทางจะกำจัด ฮามาสให้หมดสิ้น ได้อย่างที่หวังรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านยังบอกว่าวิธีเดียวที่อิสราเอลจะช่วยเหลือตัวประกันที่กลุ่มฮามาสลักตัวไป ระหว่างปฏิบัติการโจมตีคือการทำข้อตกลงทางการเมืองเท่านั้น ในขณะที่เยอรมนีก็เปลี่ยนท่าทีถอยห่างจากอิสราเอลนะครับวอนปกป้องชีวิตพลเรือนของปาเลสไตน์ เยอรมนีคาดหมายว่าอิสราเอลจะปรับยุทธวิธีทางทหารหาทางปกป้องการสูญเสียที่เกิดขึ้นกับพลเรือนของปาเลสไตน์ให้ดีกว่าเดิม จากความเห็นของรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาถือเป็นการปรับเปลี่ยนท่าทีนะครับของเบอร์ลินในจุดยืน ที่มีความสำคัญต่อพันธมิตรอย่างอิสราเอล นะครับในขณะที่สื่อตะวันตกก็โวยวายฮะ ก็เห็นคิมจองอึนถอย Mercedes-Benz ตัวใหม่ฮะ S650 มูลค่ากว่า 7 ล้านมาประดับบารมีอีกคัน นะครับเว็บไซต์ NK News นะครับ ซึ่งมีฐานอยู่ในกรุงโซลรายงานว่าขบวนรถของผู้นำคิมจองอึนใช้รถยนต์คันใหม่ที่นำจากต่างประเทศ อย่างน้อย 4 รุ่นในรอบ 1 เดือนที่ผ่านมาเป็น Mercedes-Benz นะครับ S650 ที่มีราคาอยู่ประมาณ 7 ล้านบาทและน่าติดตั้งกระจกกันกระสุนด้วยรถ SUV ค่าย Mercedes-Benz แล้วก็ Lexus รวมถึงรถตู้ของ Ford นะครับก่อนหน้านี้ผู้นำคิมจองอึนฮะยังคงนำรถหรูของ Rolls-Royce นะครับ แล้วก็ออกมาอวดสายตาของชาวโลกด้วยฮะทางเกาหลีใต้ก็ไม่ยอมฮะโวยวายกับเรื่องนี้ นะสื่อตะวันตกก็นำไปตีแผ่ ในขณะที่ ปรากฏการณ์ใหม่เริ่มเกิดขึ้นฮะเล็งเป้าหมายตลาดฮะปรากฏว่า เครื่องบินจีนผลิตขึ้นเองนะฮะลงจอดนอกแผ่นดิน ของจีนเป็นครั้งแรก เครื่องบินโดยสาร2ลำที่ผลิตเองได้ทำการลงจอดที่ฮ่องกง กลายเป็นเป้าหมายสำคัญในความพยายามของปักกิ่ง ที่จะฝ่าทะลวงสู่ตลาดเครื่องบินในฝั่งของตะวันตกครอบครองการเป็นเจ้าตลาดนะ ที่ฝั่งตะวันตกตอนนี้ก็เป็นเจ้าตลาดอยู่ในขณะที่ภาพของกษัตริย์จิกมี่ พระราชทานนามพระองค์หญิงโซนัมนะฮะพระราชธิดาองค์แรกแห่งภูฏาน ชันษา3 เดือนตามหลัก ศาสนาพุทธ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ เคเซอร์นัมเกลวังซุกนะครับแห่งภูฏานและสมเด็จพระราชินีเจซุก เปมานะทรงทอดพระเนตร แล้วก็พระราชทานนาม ตามหลัก ศาสนาพุทธนิกายทิเบตของภูฏานให้แก่พระธิดาของพระองค์ น้อยนะครับ ชันษา3 เดือนว่าเจ้าหญิงโซนัม ดังยังเกนวังซุกนะครับที่มีความหมายว่าเป็นสัญลักษณ์ของผู้มีบุญ อายุยืนและมีโชค ในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้นะครับสงครามระหว่าง ยูเครน กับทางฝั่งรัสเซียนะฮะยังคงบานปลายต่อเนื่องสหรัฐอเมริกาตอนแรกก็จะมีการสนับสนุนงบประมาณให้กับทางฝั่งของยูเครนแต่ตอนนี้ชะลอตัวไปก่อน เพราะว่า ทางฝั่งของทรัมป์ก็ไม่ยอมที่จะผ่านงบประมาณดังกล่าว ทำให้ยูเครนเข้าสู่สถานการณ์ที่ค่อนข้างจะตึงเครียด นะครับสหรัฐอเมริกาก็มีการออกข่าวฮะบูลลี่ทางฝั่งของรัสเซียในขณะที่รัสเซียก็ยืนยันว่าสหรัฐอเมริกาถึงแม้จะจ่ายอีก 100,000 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเลย นะก็จะไม่สามารถ ทำให้ชนะสงครามในครั้งนี้ได้ สิ่งที่น่าสนใจคือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะครับมีมติเห็นชอบที่จะให้มีการหยุดยิง อย่างเป็นทางการ นะครับซึ่งมติที่มีการหยุดยิงนั้นก็เกิดขึ้น หลังจากที่เลขาธิการ UN นะครับ ได้มีการใช้มติสั่งหยุดยิงแต่ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกา นะครับก็ใช้สิทธิ์วีโต้ไม่ให้มีการหยุดยิงและ ยังขายอาวุธให้กับอิสราเอลอย่างต่อเนื่องที่ผ่านมาในการประชุม นะครับ UN ที่ประชุมเสียงส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการทำสงครามแต่ทางฝั่งสหรัฐอเมริกายังคงยืนยันว่าอิสราเอลจำเป็นจะต้องทำสงครามและมีสิทธิ์ในการปกป้องตัวเองจากกลุ่มฮามาสนะครับกล่าวนี้ก็เป็นเรื่องของการแตกหัก สหรัฐอเมริกายังผ่านนะครับ ไป อย่างประเทศอื่นๆนะที่ขัดขวางคำเตือนต่างๆที่เกิดขึ้นสถานการณ์จนถึงขณะนี้สงครามในอิสราเอล นะครับในฉนวนกาซาอิสราเอลยังคงกวาดล้างกลุ่มฮามาสอย่างต่อเนื่องนะครับยังคงมีคนบาดเจ็บล้มตายเกือบ 20,000 รายเข้าไปแล้ว นะครับการประกาศของ UN ครั้งนี้ก็เป็นมติที่ออกมาอย่างเป็นทางการฮะ มติที่ออกมาเป็นอย่างเป็นทางการรอบนี้มีการรับรอง 153 เสียง ไม่เห็นด้วย 10 เสียงซึ่งก็เท่ากับเป็นการตบหน้าสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงถวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการ ดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน